สวัสดีนักฟังที่รักค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังช่องนิยายรักอักษรามณี ช่องนิยายเพื่อความเพลิดเพลินและความสุขของนักฟัง ตอนนี้ทางช่องได้เปิดรับสมัครสมาชิกรายเดือนแล้วนะคะ สำหรับแฟนนิยายที่สมัครสมาชิกรายเดือนเป็น วี ไอ พี จะได้รับสิทธิพิเศษในการรับฟังคลิปนิยายของอักษรามณี ซึ่งสมาชิกเท่านั้นที่จะได้รับฟังก่อนใครอย่างต่อเนื่องค่ะ และคลิปนิยายสำหรับสมาชิกจะเริ่มเผยแพร่ให้ฟังกันได้ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนและกำลังใจค่ะ ทุกการสนับสนุนจะเป็นแรงผลักดันในการทำคลิปนิยายเพื่อความสุขของผู้ฟังทุกท่านค่ะ ตอนนี้มารับฟังนิยายกันได้เลยนะคะ ทัณฑ์เสน่หามาเฟีย ไม่ มิเซีย ผมยังไม่คุณไปไหนตอนนี้ คุณต้องอยู่ที่นี่จนกว่า คำพูดที่หลุดหายเข้าไปในลำคอ ทำให้มัสมินจ้องมองดวงตาประกายสีฟ้าอมเขียวมรกต ซึ่งลดทอนความเข้มลง ขณะจับจ้องกลับมายังดวงตาสีน้ำตาลของหญิงสาว จนกว่า อะไรเหรอคะริก จนกว่าผมจะพอใจ ลอเรนไม่ได้ตอบด้วยน้ำเสียงแข็งกระด้าง แต่ก็ฉุดรั้งความคาดหวังของมัสมินให้จมดิ่งลงสู่ก้นเหว เธอเม้มปากไว้แน่น และยังคงขยับตัวตนออกจากการบดเบียดนั้น ยิ่งเธอพยายามก็ยิ่งทำให้สัมผัสชิดใกล้ จุดความรู้สึกบางอย่าง ในกายแข็งแกร่งกำยำ เหนือร่างนั้นให้มันคุโชนขึ้นมา คำว่าพอใจของคุณมันหมายถึงชีวิตทั้งชีวิตของนุ่นหรือเปล่าคะริก นุ่นรู้ว่าทำยังไงก็ลบความเกลียดในใจของคุณออกไม่ได้ แต่ถ้าคุณกลืนเวลาของคนที่คุณเกลียดไปทั้งหมด ก็เท่ากับเขาไม่เหลืออะไรเลย แม้แต่ความฝัน คุณยังคิดที่จะเก็บความฝันของตัวเองไว้ ทั้งที่คุณทำลายความฝันของคนอื่นจนหมด ไม่มีเหลืออย่างนั้นเหรอ มิวเซีย ถ้าคุณรู้ว่าความฝันของคุณมันแห้งแล้ง เหมือนน้ำหยดสุดท้ายที่กำลังจะเหือดหายไป คุณอาจจะเก็บมันไว้ชื่นชม ตอนที่คุณไม่มีอะไรหลงเหลืออยู่เลยในชีวิต แม้แต่สิ่งเดียว เสมือนภาพความดีของคนที่เธอรัก กำลังจะระเหิดหายไปจากชั้นตะกอนของความฝัน หากแต่เธอก็ยังยินดีเก็บมันไว้ในชั้นที่ลึกที่สุด ใต้จิตสำนึกแสนอ้างว้างและเดียวดาย และวันหนึ่งซึ่งเธอไม่มีใคร ก็จะได้มีความสุขกับผลึกของเขากับตัวเธอเอง ตอนนี้นุ่นก็แทบไม่เหลือใครแล้วค่ะริก แต่สำหรับคุณก็ยังมีผู้หญิงที่เขาคู่ควรรอคอยคุณอยู่ที่นี่ ที่ฟิเรนเซ่บ้านเกิดของคุณไง คุณหมายถึงใครกันมิวเซีย คุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ถ้าผมจะมีใคร หรือผู้หญิงคนไหน มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของเราสองคนเลยสักนิด ลอเรนเริ่มกระฟัดกระเฟียด หากมัสมินไม่จามออกมาเสียก่อนขณะเบือนหน้าหนี แววตาบนใบหน้าเข้มคมสีแทน อ่อนลงในทันใด เมื่อเห็นปลายจมูกของหญิงสาว เริ่มเป็นสีแดงเรื่อ เหมือนเด็กน้อยแพ้อากาศ เพราะผิดที่อยู่ เขาลืมเรื่องคนที่คู่ควรไปชั่วขณะ แต่ก็ไม่ยอมคลายวงแขนที่กอดรัด แม้ร่างเล็กไม่ยอมสบตาเขาเลยก็ตาม คุณต้องกินยาแล้วล่ะมิเซีย เพราะคุณแพ้อากาศที่นี่ นุ่นไม่กินค่ะ นุ่นอยากนอน หยุดดื้อดึงกับผมสักทีเถอะ ถ้าคุณอยู่ที่นี่คุณต้องเชื่อฟังคำสั่งของผมคนเดียวเท่านั้น ว่าแล้วลอเรนก็ก้มลงจูบคนแสนพยศ ซึ่งเบี่ยงหลบไม่ทัน ชายหนุ่มลงโทษความรั้นของหญิงสาว ด้วยการปลุกความโหยหาใต้จิตสำนึก ให้พุ่งกระโจนออกมาอีกครั้ง เขาบดเบียดริมฝีปาก กับปากนุ่มนวลของเธอ ที่ต้องตอบรับอำนาจแห่งเสน่หา ที่แผ่ขยายเข้าครอบงำความรู้สึกเจ้าของ ครั้งแล้วครั้งเล่า จนมันเริ่มฝังลึก ลงแทรกกลางแทนที่การต่อต้าน โดยที่มัสมินแทบไม่รู้ตัว ลอเรนแค่อยากปรามหญิงสาวเพียงเล็กน้อย หากทว่าสัมผัสเกินห้ามใจ ยุยั่วให้ชายหนุ่ม ยิ่งกอดเธอแน่นเข้า และปรนเปรอริมฝีปาก กับริมฝีปากของเธอยังไม่รู้จักพอ และไม่ปรารถนาให้ทุกอย่างยุติลงเพียงแค่นี้ ร่างอรชรก็พลอยอ่อนยวบยาบ จนแทบละลายในอ้อมแขนนั้น เมื่อลอเรนไม่ยอมปลดปล่อย ปากนุ่มละมุนให้เป็นอิสระ ทั้งยังบดเบียดตัวเอง เข้ากับเรือนร่างนุ่มนิ่มของหญิงสาว และแล้วมัสมินกลับกลายเป็นฝ่ายเรียกร้องเขาเสียเอง ขณะไล้ปลายนิ้วไปบนใบหน้าของชายหนุ่ม ราวกับว่าไม่อยากให้เขาหยุด สนองตอบความต้องการซึ่งเริ่มแล่นพล่านอยู่ในสายเลือด ริก มิวเซีย ต่างคนต่างพร่ำเพ้ออยู่กับริมฝีปากของกันและกัน ราวกับลืมเลือนความบาดหมางที่มีไปโดยสิ้น โดยเฉพาะลอเรนที่อยากทอดชั่วยามอันหวานชื่นนี้ ให้ยาวนาน โดยไม่ต้องคิดถึงการกระทำในครั้งนั้นของผู้ที่อยู่ในอ้อมแขน ซึ่งปฏิเสธเขาแบบไม่ใยดี มิวเซีย คุณจะหลับจริงๆเหรอเนี่ย ชายหนุ่มกระซิบถามอยู่กับแก้มนวลปลั่ง ที่ไม่ได้ซูบซีด เหมือนตอนที่เขาพาเธอมา แน่นอนว่าอาการอ่อนเปลี้ยที่ปรากฏนั้น เพราะเขาพาเธอขึ้นเครื่องบินเจ็ตข้ามทวีป และมัสมินอาจไม่คุ้นชินกับอากาศต่างถิ่น ร่างกายก็เลยแสดงออกมาอย่างที่เห็น นุ่นอยากกลับบ้านค่ะริก นุ่นจะอยู่ที่นี่ได้หรือเปล่าคะ นุ่นไม่เคยไปไหนไกลกว่าประเทศไทยเลยนะคะ มัสมินกอดเขาไว้แน่น ราวกับหาที่ยึดเหนี่ยว และพลั้งเผลอแสดงความหวั่นกลัวออกมาเหมือนเด็กตัวเล็กๆที่ถูกพามาไกลจากบ้าน ลอเรนกอดตอบร่างนุ่มนิ่มด้วยท่าทีผ่อนคลายจากเมื่อครู่ และเปลี่ยนจากความกระด้างดุดันเป็นปลอบโยนอ่อนหวานด้วยการจูบซับบนเปลือกตาบอบบางอย่างอ่อนเบา คุณอยู่ที่นี่ได้แน่มิวเซีย อากาศของเทสคานีไม่แตกต่างกันมากกับบ้านเกิดของคุณ ไม่หนาวจัดแต่อบอุ่น เพราะที่นี่เป็นเขตชนบท มีป่ากับไร่องุ่นในหุบเขา ที่นี่เป็นบ้านพักส่วนตัวของผม ไม่มีใครเข้ามารบกวน แม้แต่พ่อกับแม่ของผม ก็จะไม่เข้ามาที่นี่ เพราะท่านรู้ว่าเวลาผมพักผ่อน นั่นก็จะเป็นเวลาของผมจริงๆ แล้วเมื่อไหร่นุ่นจะได้กลับบ้านล่ะคะริก เมื่อไหร่ที่คุณจะพอใจ ริก มัสมินได้รับคำตอบกลับมา เป็นรอยจูมพิษอันอ่อนโยน ราวกับลอเรนหลีกเลี่ยงจะตอบคำถามใดๆ ที่โยงไปยังเวลาสิ้นสุดของเธอกับเขา หญิงสาวไม่อาจล่วงรู้ว่า มาเฟียหนุ่มหัวใจลอยหายไปทุกครั้ง เมื่อนึกถึงวันที่มัสมินกำลังจะก้าวออกจากอพาร์ตเมนต์พร้อมกระเป๋าเตรียมตัวหนีไปจากเขา หากดมิทรีและสเตฟานโนไปถึงช้ากว่านั้นอีกนิดเดียว มีอะไรบางอย่างค่อยๆคืบคลานเข้ามาแทนที่ความเกลียดชัง ซึ่งไม่ได้หยั่งรากลึกมากไปกว่าความผูกพันที่มีให้กับมัสมิน อะไรบางอย่างที่กำลังจะทำลายแก่นกลางของความเคียดแค้น เสมือนไม้แห่งความอาฆาตต้นใหญ่กำลังจะหยุดการแตกหน่อต่อใบของความพยาบาท หากวันหนึ่งวันใดมันหักโค่นลง ลอเรนก็ไม่ปรารถนาจะคาดเดาว่าจะหลงเหลือสิ่งใดฝังอยู่ใจกลางใต้ไม้ใหญ่ต้นนั้นได้อีก ผมจะให้คุณอยู่ที่นี่กับคาร่า เขาเป็นแม่บ้านที่จะจัดการดูแลทุกอย่าง ทั้งเรื่องเสื้อผ้าอาหารการกิน ถ้าคุณไม่ดื้อหรือไม่คิดหนีไปไหน ผมอาจจะให้คำตอบได้เร็วขึ้นว่าจะให้คุณกลับบ้านได้เมื่อไหร่ แต่ถ้าคุณคิดจะหนีผมไปอย่างวันก่อน ผมก็ไม่รับประกันว่าคุณจะยังได้รับคำตอบจากผมอีกหรือไม่ เรื่องกลับเมืองไทย บ้านของคุณ ว่าไงริก กลับมาจากเมืองไทยเมื่อไหร่ไม่เห็นจะรู้เลย ถ้าแม่แกไม่บอกพ่อนะ จิอันนี่บ่นอุบทันทีที่ร่างสูงใหญ่ในชุดสูทสีดำก้าวเข้ามาหยุดที่โต๊ะอาหาร ซึ่งมีเขาและใครอีกสองคนนั่งอยู่ก่อนแล้ว ภายในภัตตาคารใหญ่แห่งหนึ่งในฟลอเรนซ์ ลอเรนซ์ต้องออกจากคฤหาสน์ในทัสคานีตั้งแต่เช้าเมื่อบิดาของเขาโทรไปหา และนัดให้เขามาพบกับบุคคลสำคัญที่จีอันนี่บอกเพียงว่าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงโครงสร้างพื้นฐานและการขนส่ง แต่ไม่ได้กล่าวถึงสาวในตาสีฟ้าบนรูปหน้าหมดจด รับกับเรือนผมเป็นคลื่นอ่อนสีทองยาวสยายส่องประกายเจิดจรัสในชุดกระโปรงผ้าไหม ลูกไม้บางเบาสีดำด้วยความสูงประมาณหกฟุตบนรองเท้าส้นเข็มสีเงินเมทัลลิก และรอยยิ้มพร่าพรายจากริมฝีปากสีชมพูฟูเชียตัดกับผิวขาวขับความเฉิดฉายจนคนโต๊ะข้างๆมองมาอย่างชื่นชม ลอเรน วันนี้ท่านรัฐมนตรีกาเลอาโชให้เกียรติเลี้ยงอาหารมื้อพิเศษ ท่านอยากจะพูดคุยทำความรู้จักกับประธานสายการบินยูนิโคแอร์ไลน์ เพราะยังไม่ได้ร่วมทานอาหารแบบเป็นส่วนตัวกันเลยสักมื้อ ตั้งแต่สายการบินของเราแต่งตั้งประธานคนใหม่ ลอเรนส่งยิ้มให้และจับมือแสดงการทักทายกับชายรูปร่างสูงใหญ่ วัยไล่เลี่ยกับบิดาของเขาในชุดสูทสีกรมท่าเรียบโก้ ซึ่งนั่งเคียงข้างอยู่กับสาวสวยที่มองเขาไม่ยอมละสายตา ก่อนจะหย่อนกายลงนั่งข้างๆบิดาที่นั่งยิ้มกว้างอย่างมีความสุข ริกไปเมืองไทยไม่ยอมบอกกันเลยสักคำนะคะเพิ่งรู้จากคุณแม่ของคุณตอน เชิญท่านไปมิลานแฟชั่นวีคนะคะ ทัตยาน่าเริ่มเปิดบทสนทนากับชายหนุ่มที่เธอคลั่งไคล้เขามากตั้งแต่แรกพบในงานเลี้ยงเปิดตัวประธานกรรมการบริหารคนใหม่ของสายการบินชื่อดังแห่งอิตาลี แม้เธอจะเป็นนางแบบสาวสวย หากทว่าในแวดวงกลับไม่มีนายแบบคนใดทำให้เธอคลิกได้เท่ากับลอเรนซ์ เทพบุตรรูปงามหล่อเหลาและสัดส่วนของความเป็นชายชาตรี ราวรูปปั้นของเดวิดดึงดูดใจหญิงสาวไปทุกกระเบียดนิ้ว ยิ่งเขาแสดงท่าทีสุขุมลุ่มลึก ก็ยิ่งทำให้เธอนึกอยากเข้าไปค้นหาความลับเร้นนั้น บุตรสาวแสนสวยของรัฐมนตรีคนดังกระหยิ่มยิ้มรับความวาดหวังในหัวใจลอเรนไม่มีวันปฏิเสธผู้หญิงที่คู่ควรกับเขาอย่างเธอได้แน่นอน ผมแค่จะไปดูกิจการโรงแรมที่มีเพื่อนคนไทยเป็นหุ้นส่วน มันไม่ได้มีอะไรสำคัญหรอกครับคุณทัจจาน่า นอกจากการพักผ่อนช่วงสั้นๆก่อนกลับมาลุยงานต่อที่นี่ คุณเจียนี่นะมีลูกชายที่เก่งกาจขนาดนี้ผมขอชื่นชมจากใจครับ ผมเสียอีกเสียดายไม่มีลูกชายมีก็แต่ลูกสาวที่เขาจะทำอะไรผมก็เป็นห่วงไปเสียหมด กาเลอาโซกล่าวเจือรอยยิ้มขณะละเลียดฟัวกราลดละเมียดละไมในจานด้วยท่าทีสบายๆ แม้เป็นนักการเมืองใหญ่ จีอันนี่กระตุกยิ้มมุมปากก่อนหยอดประโยคเด็ดปูทางด้วยภาษาดอกไม้ที่ไม่ปิดบังความในแก่กัน ถ้าเช่นนั้นท่านรัฐมนตรีก็ต้องหาลูกชายเอาไว้สักคนแล้วล่ะครับ จะได้คอยช่วยดูแลลูกสาวแสนสวยอย่างหนูทัจจาน่าของท่านยังไงล่ะครับ ชายวัยกลางคนทั้งสองหัวเราะอย่างรู้ใจพร้อมเพรียงกัน ในขณะที่ทัตยาน่าใบหน้าแดงก่ำขณะยกแก้วไวน์ขึ้นจิบ ซึ่งไม่มีใครแม้สักคนในที่นั้นจะล่วงรู้ความนึกคิดแปลกแยกของลอเรนซ์ว่าเขากำลังคิดถึงร่างแน่งน้อยนุ่มนิ่มที่อยู่ในแทสคานีแค่ไหน ชายหนุ่มยิ้มบางๆเพื่อไม่เป็นการเสียมารยาท หากแต่จุดประกายให้นางแบบสาวที่นั่งตรงข้ามเข้าใจว่า ประธานสายการบินยักษ์ใหญ่ อาจกำลังยอมรับแล้วว่าไม่ช้าไม่นานเธอต้องเข้าไปเดินร่วมในเส้นทางชีวิตของเขาอย่างแน่นอน ซินยอร่ามิวซิอาตื่นแล้วเหรอคะ ประโยคแรกที่มัสมินได้ยินเมื่อตื่นขึ้นมารับอากาศบริสุทธิ์ภายนอกคฤหาสน์ในแถบชนบทของทัสคานี ซึ่งตระการตาไปด้วยฉากความอลังการของเนินเขาเหลื่อมซ้อนกันมากมายโอบล้อมป่าสนและไร่องุ่นเห็นอยู่ลิบๆจากระเบียงคือคำทักทายของหญิงสาววัยราวสามสิบซึ่งคงเป็นคาร่าแม่บ้านที่มีรูปร่างสูงกว่าเธอเล็กน้อย หน้าตาสะอาดสะอ้านและเก็บรวบผมสีน้ำตาลทองไว้ในหมวกเข้ากับชุดกระโปรงของผู้ดูแลความเรียบร้อยในคฤหาสน์แห่งนี้ คุณคาร่าเป็นแม่บ้านของลอเรนซ์ใช่ไหมคะ สาวสวยชาวเอเชียในชุดเสื้อเชิ้ตขาวและกางเกงรังเลอร์ทรงกระบอกเอ่ยถามขณะที่หย่อนตัวลงนั่งบนเก้าอี้หวายที่โต๊ะหน้าระเบียงอีกฝ่ายพยักหน้ารับและยิ้มตอบอย่างเป็นมิตร ค่ะซินยอร่าดิฉันเป็นแม่บ้านที่ดูแลที่นี่ ดิฉันอยู่กับครอบครัวคุณริกมานานแล้วค่ะ พ่อแม่ของดิฉันรับใช้ครอบครัวของคุณท่านสืบทอดกันมาตั้งแต่ตระกูลของคุณริกที่เป็นผู้บัญชาการทหารของมิลาน ถึงรุ่นหลานย้ายมาอยู่ที่ฟิเรนเซ่ อ้อลืมไปว่าดิฉันเตรียมอาหารเช้าไว้ให้ซินยอร่าแล้ว ดิฉันคิดว่าคุณจะชอบอาหารฝรั่งเศสเหมือนคุณริกก็เลยจัดน้ำชากับขนมครัวซองไว้ให้ค่ะ ได้สิคะ มัสมินพยักหน้ารับในความมีน้ำใจของแม่บ้าน ซึ่งเธอจะเรื่องมากร้องขออาหารเช้าแบบไทยๆที่นี่ก็คงไม่ได้ แต่วันนี้หญิงสาวรู้สึกดีขึ้นมาก และเริ่มรู้สึกว่าอากาศในฟลอเรนซ์ไม่ได้แตกต่างจากแผ่นดินเกิดสักเท่าไหร่ ออกจะอบอุ่นเกินไปสำหรับเธอด้วยซ้ำ ที่นี่คงเป็นที่พักผ่อนประจำของริกสินะคะ คุณคาร่า ค่ะคุณริกชอบอยู่ที่นี่มากกว่าอยู่ที่บ้านที่ฟิเรนเซ่ และซินยอร่าก็เป็นผู้หญิงคนแรกค่ะที่เธอพามาพักที่นี่ คนพูดกล่าวออกมาอย่างชื่นชมในความงดงามของสาวสวยชาวเอเชีย แต่คนฟังนึกต่อในใจว่า เธอเป็นนางบำเรอคนแรกต่างหากที่เขาพามาที่นี่ รอยยิ้มจาง ระบายบนเรียวปากสีชมพูแวววาวของหญิงสาว เมื่อมองตามหลังแม่บ้านซึ่งเดินกลับเข้าไปด้านในแล้ว มัสมินหันกลับมายังครัวซองชิ้นใหญ่ขณะทำท่าจะหยิบขึ้นมา ดวงตาคู่คมก็แลเลยไปยังหนังสือพิมพ์ที่ตั้งอยู่ใกล้ๆจึงหยิบขึ้นมาคลี่อ่านก่อนได้ลิ้มลองอาหารเช้า เธอไม่ได้แตกฉานมากนักในการอ่านหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษแต่ก็พอจะเข้าใจบ้างหากเป็นคำศัพท์ที่ไม่ใช่แสลงท้องถิ่นหรือเป็นภาษาทางการมากจนเกินไป ทว่าอะไรก็ไม่อาจสื่อความหมายได้ดีเท่ารูปภาพที่โชว์หราบนหน้าหนังสือพิมพ์ ซึ่งปรากฏข่าวพาดหัวรูปหนึ่งชัดเจนแทบไม่ต้องอธิบาย รูปใบหน้าชายหญิงและอีกภาพซึ่งทั้งคู่นั่งรับประทานอาหารอยู่ด้วยกัน ในบรรยากาศชื่นมื่นของคนที่ร่วมนั่งอยู่ด้วยอีกสองคนลอเรนและทัตยาน่าคู่รักคนดัง มัสมินอ่านข่าวโปรยด้านล่างอย่างสะเทือนใจอย่างหนัก อารมณ์หิวตอนเช้าเหือดหายไปหมดสิ้นพานไม่อยากกินอะไรด้วยซ้ำ หญิงสาวเก็บหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นวางเอาไว้ที่เดิม และระบายลมหายใจ หากก็ไม่อาจถ่ายถอนเอาความหนักอึ้งออกไปได้ กลับจะยิ่งทำให้หมดแรงไปเสียเฉยๆ ทัตยาน่าผู้หญิงคนนี้เองนะเหรอ ที่จิอันนี่บอกว่าเป็นคนที่ครอบครัวหมายตาไว้ให้บุตรชายของเขา เธอสวยมากและดูเหมาะสมกันจริงๆกับลอเรน ต่างคนต่างคู่ควรและได้รับความสนใจถึงขั้นลงเป็นข่าวใหญ่บนหน้าหนังสือพิมพ์ เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ และลอเรนก็ไม่กลับมานอนที่นี่เมื่อคืน มัสมินเก็บกลั้นน้ำรื้นบนเบ้าตาไว้ไม่อยู่ ต้องปล่อยให้มันทังไหลเพื่อระบายความอัดอั้นตันใจในวินาทีนั้น เขาพาเธอมากักขังไว้ที่นี่เพื่ออะไรกัน ในเมื่อมันเป็นความทุกข์ทรมานและเหมือนแช่แข็งเธอไว้ในความตายที่วิญญาณของเธอยังอยู่ได้ด้วยลมหายใจของความรัก คุณริกเพิ่งกลับมาถึงเหรอคะ แม่บ้านของคฤหาสน์หลังใหญ่กระวีกระวาดเข้าไปรับกระเป๋าเอกสารและเสื้อสูทของเจ้านายหนุ่ม ที่เดินเข้ามาในห้องรับแขกตอนแสงสุดท้ายลับหายไปจากขอบฟ้า ขณะลอเรนคลายเนคไทที่รัดแน่นออกก่อนจะทิ้งตัวลงนั่งบนโซฟาและถอนหายใจเฮือกใหญ่ กลับเสียค่ำเลยนะคะคุณริก อืมครับ พอดีมีประชุมเรื่องพัฒนาระบบ e-ticket นะครับกับโปรเจกต์ใหม่โปรโมทสายการบินเพิ่งจะเรียบร้อยกว่าวันนี้ จะรับอะไรร้อนๆสักหน่อยไหมคะท่าทางคุณจะเหนื่อย ไม่ละขอบใจคาร่าลอเรนยกมือขึ้นปลดกระดุมที่แขนเสื้อทว่าสักครู่ก็ทำหน้าเหมือนนึกอะไรขึ้นมาได้แต่ก็ถามออกไปเสียงเรียบ มิวเซียล่ะ เอ เหมือนคาร่าจะเห็นเธอนั่งอยู่ตรงนี้เมื่อสักครู่นะคะเธออาจจะเข้านอนแล้วก็ได้ เข้านอนเหรอ ชายหนุ่มนิ่วหน้า ก่อนพลิกข้อมือดูนาฬิกาที่เพิ่งบอกเวลาหนึ่งทุ่ม แต่ก่อนจะถามอะไรต่อ สายตาคู่นั้นก็เหลือบไปเห็นหนังสือพิมพ์วางอยู่บนโต๊ะ ลอเรนซ์หยิบขึ้นมาดู ก่อนถลึงตาที่เป็นสีเข้มขึ้น พร้อมบ่นคำสบถออกมาอย่างหัวเสีย อะไรกัน ให้ตายเถอะ ร่างสูงใหญ่โยนหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นกลับที่เดิม ก่อนผุดลุกขึ้น เดินลงส้นไปยังชั้นบนของคฤหาสน์ ปล่อยให้คาร่ายืนงุนงงอยู่ตรงเก้าอี้รับแขกเป็นนานทีเดียว มิวเซีย เสียงดุห้าวดังขึ้น พร้อมกับที่ร่างสูงตระหง่าน ผลักประตูเข้าไปในห้องนอน ซึ่งออกแบบโครงคาน เปิดให้เห็นเนื้อไม้ เหมือนห้องใต้หลังคา มัสมินนอนนิ่งหันหลังให้อยู่บนเตียงกว้าง แต่ลอเรนรู้ดีว่าเธอยังไม่หลับ เพราะร่างบอบบางยังอยู่ในชุด เสื้อเชิ้ตขาวกางเกงยีน ซึ่งไม่ควรเป็นชุดนอนได้เลยสักนิด มิวเซีย ผมรู้นะว่าคุณยังไม่หลับ ลุกขึ้นมาคุยกับผมเดี๋ยวนี้ ได้ยินไหม เงียบ หนุ่มอิตาเลียนยิ่งฮึดฮัด เพราะเขาพูดเสียงดังขนาดนี้ หญิงสาวก็ยังนอนนิ่งอยู่ได้ ยิ่งทำให้โทสะแล่นปรี่เข้าไปยังใจกลางความรู้สึกที่รุ่มร้อนขึ้นมา ลอเรนนึกอะไรขึ้นมาได้ ก่อนจะขึ้นไปบนเตียง เพื่อดึงไหล่บางให้ร่างนั้นหันมาเผชิญกับเขา และก็ได้ผล มัสมินมีอาการสะดุ้งและผุดลุกขึ้น เมื่อเขาบีบไหล่ของเธอจนรู้สึกเจ็บ ริก อะไรกันคะ นุ่นจะนอนละ คุณอย่ามาหาเรื่องกันดีกว่า หญิงสาวตวาดแหว และขยับไปด้านหลัง จนชนผนังหัวเตียงในขณะที่ชายหนุ่มยิ้มหยันเมื่อรู้ทันความคิดในสมองน้อยๆนั่น คุณคงยังไม่หลับหรอกมิเซีย นี่มันไม่ใช่เวลานอน ชุดก็ยังไม่ได้เปลี่ยน คุณไม่ตั้งใจจะนอนเลยด้วยซ้ำ แต่อยากจะหลบหน้าผมว่างั้นเถอะ ฉันไม่จำเป็นต้องหลบหน้าคุณแล้วค่ะ เอ๊ะ ริก หลีกไปนะคะ มัสมินแสดงอาการตื่นตกใจ เมื่อร่างสูงใหญ่กระโจนเข้าหา และกักเธอไว้ในอ้อมแขนอีกครั้ง เชื่อคุณก็โง่ บอกมาสิ ว่าทำไมต้องพยายามหลบหน้า เหตุผลเพราะไอ้ข่าวบ้าๆนั่นใช่ไหม มันเป็นเรื่องของคุณค่ะริก ไม่มีข่าวบ้าๆหรอกค่ะ มีแต่ข่าวดีของคุณ